เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นายวิเชียรขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้นายชูชาติสิริโยธา ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในโครงการประชุมเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนพังงูวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ห้า โดยมีนายอัครพลบริกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนพังงูวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ห้าพร้อมด้วยนายประหยัดปัตถาวโร นายพรเทพอกศรี รองผู้อำนวยการโรงเรียนพังงูวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ห้า นายวราวุฒิศรีจันดี หัวหน้าฝ่ายการประชาสัมพันธ์ นายสุระวงดี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพังงู และนายสำอางมาตาชาติ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา พร้อมคณะเข้าร่วมโครงการณหอประชุมโรงเรียนพังงูวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ห้า ค่ะ การประชุมผู้ปกครองในครั้งนี้เป็นกระบวนการแลกเปลี่ยนความคิด และสร้างความสัมพันธภาพที่ดีของครูที่ปรึกษาและผู้ปกครอง เป็นการพบปะพูดคุยกับผู้ปกครองเครือข่าย โดยจะมีครูประจำชั้น เป็นครูที่ปรึกษาดำเนินกิจกรรม และเอื้ออำนวยให้ผู้ปกครองได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิด และสร้างสัมพันธภาพที่ดี ใกล้ชิดกันมากขึ้นทางโรงเรียนพังงูวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ห้า จึงได้จัดโครงการประชุมเครือข่ายผู้ปกครองขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบ้านกับโรงเรียน เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองนักเรียนได้มีส่วนร่วมให้ข้อมูล ข้อเสนอแนะในการพัฒนาโรงเรียน เพื่อร่วมมือกับผู้ปกครองนักเรียนในการส่งเสริมการเรียนรู้ และพัฒนาด้านต่างๆของนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ผู้ปกครองได้มีโอกาสพบปะกับครูที่ปรึกษาทำให้เกิดสัมพันธภาพที่ดีระหว่างผู้ปกครองนักเรียน อันเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันระหว่างครูที่ปรึกษาประจำชั้น และผู้ปกครองนักเรียน ซึ่งจะนำไปสู่ความร่วมมือในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และร่วมส่งเสริมพัฒนา ป้องกัน และแก้ไขปัญหานักเรียนค่ะ
ค่ะคุณแม่นะคะใจเห็นเลยค่ะผู้ติดจองหลายอัน ที่เราจะตกลงมาอยู่กับตามกับคุณแม่ ส่วนเรียนสามีคุณตัดลง สักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะนะคะมองหา สองสาม